สวัสดีค่ะ อ่านนิยายเสียงรักโรแมนติกเรื่องรักที่ปลายฝัน แต่งจากจินตนาการของผู้แต่ง มณีสีชมพูและ AI ตอนที่ 3 หัวใจที่สับสน คำพูดของภาคินทำให้บรรยากาศในร้านเงียบลงชั่วขณะ มุกรู้สึกหัวใจหล่นวูบ แต่เธอพยายามทำนิ่งเฉยไว้ โอกาสดีนะคะ มุกตอบเบาๆ พยายามฝืนยิ้ม แล้วคุณภาคินจะไปนานเท่าไหร่คะ มุกถาม2 ปีครับ ภาคินตอบพลาง มองหน้ามุกอย่างจริงจัง แต่ก่อนไป ผมอยากชวนคุณไปทานข้าวด้วยกัน จะดีไหม แพรวที่นั่งฟังอยู่แทบจะกรี๊ดร้องออกมา นี่มันฉากนิยายที่เธอกำลังเขียนชัดๆ เธอรีบจดบันทึกลงในสมุด แต่จู่ๆก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมายืนอยู่ข้างๆโต๊ะ พี่แพรวครับ เสียงของโอมดังขึ้น เขายื่นถือภาพวาดชิ้นใหม่ ผมวาดภาพพี่แพรวเสร็จแล้วนะครับ แพรวมองภาพด้วยความประหลาดใจ มันเป็นภาพเธอกำลังนั่งเขียนหนังสือที่โต๊ะประจำ แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่าง ทุกรายละเอียดถูกถ่ายทอดออกมาอย่างงดงาม โอม นี่เธอ แพรวพูดไม่ออก ผมแอบสังเกตพี่แพรวมาหลายวันแล้วครับ โอมพูดเสียงเบาๆ ใบหน้าแดงเรื่อ พี่แพรวสวยมากเวลานั่งเขียนหนังสือ เรที่นั่งอยู่ไม่ไกล ได้ยินบทสนทนาทั้งหมด เขารู้สึกหงุดหงิดโดยที่ไม่มีเหตุผล จู่ๆก็ลุกขึ้นเดินมาที่โต๊ะของแพรว คุณแพรวครับ เรพูด ผมกำลังจะทำรายการพิเศษเกี่ยวกับนักเขียนรุ่นใหม่ อยากจะเชิญคุณไปออกรายการด้วยได้ไหมครับ แพรวมองหน้าเร เธอเห็นความวิตกกังวลบางอย่างในแววตาของเขา ได้สิคะ เธอตอบพร้อมรอยยิ้ม โอมมองทั้งคู่สลับกันไปมา ก่อนจะก้มหน้าลงมองภาพวาดที่อยู่ในมือตัวเอง ที่เคาน์เตอร์ มุกกำลังคิดถึงคำชวนของภาคิน เธอรู้ว่าตัวเองมีใจให้เขา แต่การที่เขาจะต้องไปไกลถึง2 ปี คุณมุกครับ ภาคินเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ผมรู้ว่ามันกระทันหัน แต่ผมคิดถึงเรื่องนี้มาหลายวันแล้ว ผมอยากให้คุณไปด้วยครับ เสียงถ้วยกาแฟตกแตกดังเพลง ทุกคนในร้านหันไปมอง มุกยืนนิ่งอึ้งน้ำตาเริ่มคลอ ฉันทิ้งร้านนี้ไม่ได้อะค่ะ เธอตอบเสียงสั่น มันเป็นทุกอย่างของฉัน บรรยากาศในร้านเริ่มเงียบกริบ แพรวมองภาพตรงหน้าด้วยความรู้สึกสับสน ระหว่างหัวใจของเธอเองที่เต้นแรงเมื่อเรอยู่ใกล้ และความประทับใจในความจริงใจของโอม ส่วนเรก็กำลังคิดหาทางที่จะได้ใกล้ชิดกับแพรวมากขึ้น ความรักกำลังเบ่งบานในร้านกาแฟเล็กๆแห่งนี้ แต่มันมาพร้อมกับความสับสนและการตัดสินใจครั้งสำคัญที่ทุกคนต้องเผชิญ หลังจากที่เสียงถ้วยกาแฟตกแตก มุกก็รีบก้มลงเก็บเศษแก้ว พยายามซ่อนน้ำตาที่กำลังไหล โอมรีบวิ่งเข้ามาช่วย พี่มุกครับ เดี๋ยวให้ผมช่วยนะครับ โอมพูดพลางก็หยิบที่โกยผงมา ภาคินก็ก้าวมาช่วยเช่นกัน แต่มุกยังยกมือห้าม ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการเอง คุณภาคินนั่งรอก่อนนะคะ เสียงของเธอสั่นเครือ แต่พยายามรักษาความเป็นมืออาชีพไว้ ภาคินมองด้วยความรู้สึกผิด เขาไม่ได้ตั้งใจให้การสารภาพครั้งนี้ทำให้เธอเสียใจ แพรวที่นั่งมองดูเหตุการณ์อยู่ รู้สึกเหมือนกำลังอ่านนิยายรักที่มีชีวิต เธอเปิดแล็ปท็อปขึ้นมาแล้วก็เริ่มพิมพ์ บางครั้งความรักก็เหมือนกาแฟที่หกล้น ร้อนแรงและทิ้งคราบไว้ในใจ แต่กลิ่นหอมของมันยังคงอยู่ ชวนให้เราหลงใหล แม้จะรู้ว่าอาจจะต้องเจ็บปวด เรแอบอ่านข้อความที่แพรวกำลังพิมพ์จากด้านหลัง เขารู้สึกประทับใจในความสามารถของเธอ ที่เปลี่ยนความเศร้าให้เป็นถ้อยคำที่งดงาม คุณเขียนได้ดีมากเลยครับ เรเอ่ยชม แพรวสะดุ้งเล็กน้อย คุณเร ทำไมไม่บอกว่ามายืนอยู่ตรงนี้ ขอโทษครับ ผมแค่ เรอึกอัก ผมชอบที่คุณมองเห็นความงามในทุกสถานการณ์ โอมที่กำลังช่วยมุกเก็บกวาดหันไปเห็นภาพนั้นพอดี เขารู้สึกเจ็บแปลบในอก ภาพวาดในมือของเขาดูไร้ค่าไปทันที เมื่อเทียบกับคำพูดอันไพเราะที่แพรวและเรแบ่งปันกัน ขณะนั้นเอง ประตูร้านก็เปิดออก หญิงสาวในชุดทำงานสวยหรูก้าวเข้ามา พี่ภาคิน เธอเรียก หนูตามหาพี่ทั่วเลย ทุกคนในร้านหันไปมอง ภาคินดูประหลาดใจ น้องพลอย พี่ลืมแล้วเหรอคะ วันนี้หนูต้องไปประชุมที่สิงคโปร์กับพี่ไง คุณป๋าให้หนูมาเรียนรู้งานก่อนที่พี่จะย้ายไปประจำที่นั่น มุกที่กำลังเก็บเศษแก้วก็ชะงักไป เธอเพิ่งเข้าใจว่าทำไมภาคินถึงได้ชวนเธอไปด้วย เขาคงไม่อยากไปทำงานกับน้องสาวของเจ้านายตามลำพัง พี่มุก เสียงของโอมดังขึ้น มุกเผลอกำเศษแก้วแน่นจนมือเลือดออก ทันใดนั้น ทุกอย่างก็วุ่นวาย ภาคินรีบวิ่งเข้ามาช่วย แต่พลอยก็คว้าแขนเขาไว้ แพรวและเรรีบลุกจากโต๊ะ ส่วนโอมรีบไปหยิบกล่องปฐมพยาบาล ในความวุ่นวายนั้น มุกได้แต่นั่งนิ่ง มองหยดเลือดที่หยดลงพื้น เหมือนหัวใจที่กำลังแตกสลาย เธอเพิ่งรู้ว่า บางครั้งความรักก็เจ็บปวดเหมือนแก้วที่แตก คม และทิ้งรอยแผลไว้ในใจ จบตอนที่ 3 แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเรา อ่านไปเล่าไป by มณีสีชมพูด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามตอนที่ 4 ต่อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ